สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงและภาพไม่ชัดยังไงนะพี่นะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์พี่ 0840659180 จ้ะมาจ้ะพี่รายการแรกพี่จ๋ารายการแรกเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นเหรียญกะไหลทองพร้อมกล่องนะพี่นะเป็นเหรียญกะไหลทองพร้อมกล่องพี่จ๋านะคะรายการนี้600 บาทพี่พร้อมกล่องนะสวยงามมากด้านหลังเป็นรอยจานปู่ทิมพี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองสีทองอย่างจะพี่นะคะพร้อมกล่องอย่างนี้นะพี่นะหนูให้ในราคา600 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ไม่ทราบไม่แน่ใจว่าเป็น งบน้ำอ้อยหรือเป็นพระสักอย่างพี่จะไม่ได้พี่รายการนี้700 บาทพี่ ที่มีพระเยอะๆนะพี่นะถ้าจะผิดบอกว่าที่มีองค์พระเยอะๆนะพี่นะรายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ มีดพี่มีดรายการนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ6 นิ้วพี่ เป็นมีดทรงมีดขุดว่านนะพี่นะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมมีตะกรุดอยู่3 ดอกพี่จ๋าเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,400 บาทพี่ดูความเก่าของเล่มมีดพี่ดูความเก่าของใบมีดพี่นะมีรอยจานพี่จ๋ามีพศบอกนะ25อะไรเนี่ย2อะไรเนี่ยจำไม่รู้พี่มองไม่ชัดพี่นะเนี่ยค่ะ สนใจยังไงพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมพี่ 0840659180 พี่รายการนี้ 1,400 บาทจะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะส่วนรายการนี้พี่ เป็นของหลวงพ่อทบพี่เป็นสีพึ่งนะนะคะไอ้ปู่ทิมขออภัยจ้ะพี่ปู่ทิมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้600 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ด้านล่างจะเป็นขุนแผนตะกรุด2 ดอกพร้อมสีพึ่งนะพี่นะตามสภาพนะเพราะว่าส่วนตัวเองแม่ค้าหมอมาได้สภาพนี้พี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรสร้างพี่600 บาทจ้ะมีรอยจาน นะพี่นะไม่ทราบหลวงพ่อด้านหลังก็จะมีรอยจานเช่นกันพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าพระกิ่งพี่พระกิ่งนะพระกิ่งนี่ขอไว้ที่700 บาทนะเขย่ามีกิ่งนะพี่นะเขย่ามีกิ่งพี่รายการนี้700 บาทพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อพี่700 บาทเช่นกันพี่นะคะ สภาพใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะเนี่ยค่ะ700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติม 0840659180 จ้ะส่วนรายการนี้ไม่ทราบขออภัยนะพี่นะหนูก็ไม่ทราบเช่นกันนะพี่นะเนี่ยค่ะ ได้มาแบบนี้พี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะไม่แน่ใจว่าเป็นพระทางเหนือหรือทางอะไรนะ แป๊บนึงอัดคลิปแป๊บนึงอย่าเสียงดังนะคะ ขออภัยนะคะพี่ขาพอดีหลานมาอยู่เป็นเพื่อนนะพี่นะ อาจจะมีเสียง นิดนึงจ้ะพี่นะคะ แป๊บนึงเนี่ยค่ะ เป็นพระเก่าไม่รู้นะพี่นะว่าเป็นพระทางเหนือหรือเป็นพระทางอะไรพี่นะรายการนี้700 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้นะคะ พี่ขาเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่แป๊บนึง นะคะพี่มีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานนะพี่นะพี่ขารายการนี้500 บาทนะพี่นะตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ค่ะอันนี้เช่นกันจ้ะพี่นะคะ แป๊บนึง เนี่ยค่ะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะมีรอยจานนะพี่นะรายการนี้700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดนะพี่นะ เป็นตะกรุดแป๊บนึงลงก่อนแป๊บนึงไปก่อน ว้าเอาอันนี้ให้น้องดูก่อนเร็ว การ์ตูนแมคโครไป อันนี้เป็นตะกรุดคู่นะพี่นะเป็นตะกรุดคู่พี่เดี๋ยวพร้อมเหรียญหลวงพ่อกันพี่เป็นตะกรุดคู่พร้อมเหรียญหลวงพ่อกันพี่700 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่นะอันนี้600 บาทพี่ รายการนี้600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ พระนอนพี่พระนอน500 บาทพี่นะคะ หลังตาปั๊มพี่ด้านหลังมีตาปั๊มนะ นั่นจ้ะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ เป็นรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอพี่นะคะพี่ขารายการนี้500 บาทนะส่วนรายการนี้พี่ปูสุกนะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดไม่ทันนะพี่นะพี่ add ไลน์หาหนูนะพี่นะ0840659180พี่500 บาทจ้า อากุมารพี่หลวงพ่อกวย600 บาทพี่นะคะ พลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะ600 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดพี่500 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่นะคะ หลังยันนะพี่นะปิดตาเก่าไม่รู้ที่พี่500 บาทเช่นกันพี่จ๋านะคะสวยงามมาก นางพญาพี่500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ เป็นนางพญานะส่วนรายการนี้พี่ขายเป็นพระรอดพี่เป็นพระรอดนะ พระรอดนี่500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่สำหรับพระรอดจ้ะ ปากน้ำพี่ปากน้ำนี่500ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรพี่นะรายการนี้600 บาทพี่นะคะ รายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่600 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะสมเด็จพี่ไม่ทราบนะมือกวักข้างหนึ่งพี่นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันพี่นะคะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะสมเด็จองค์ที่2ก็500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะสมเด็จองค์ที่2จ้ะเหรียญกลมหลวงพ่อกวยพี่500 บาทพี่นะคะ หลังยันพี่นะคะส่วนรายการนี้คุณแผนเป็นหลวงปู่ทิมพี่จับขอบนะนะคะ อันนี้600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญพระครูเดิมพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อ อะไรวัดตุ้งคอกกับพี่นะคะไม่ใช่หลวงพ่อทวดขออภัยจ้ะพี่ขออภัยนะ เป็นหลังหนังสือนะพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้พี่รายการนี้นะรายการนี้ขอไว้ในราคา500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนพี่นะคะ อันนี้ก็500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่นะ ปิดตาปู่ยิ้มวัดหนองบัวพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่นาคพี่นะคะ500 บาทพี่นะคะ หลังยันนะพี่นะสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดพี่นะคะก้นลายเซ็นนะพี่นะ600 บาทจ้ะ เขียนว่าวัดช้างให้พี่นะสวยงามมากพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะชินราชพี่พระพุทธชินราชพี่500 บาทจ้ะไม่ทราบพิมพ์นะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะ500 บาทพี่ปิดตาเชือกถักเก่าพี่จ๋า600 บาทพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเชือกถักเก่านะพี่นะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาปิดตาเก่าไม่รู้ที่เช่นกันพี่ไม่รู้ที่เช่นกันนะด้านหลังเป็นรอยจานอย่างนี้พี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่พี่จ๋าซุ้มกอพี่พี่จ๋าซุ้มกอนี้นะหนูให้ในราคานะพี่นะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมพี่พี่ขาย25 ศตวรรษ เริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ เป็นกรอบพลาสติกเก่าๆนะพี่นะสวยงามมากรายการนี้พี่600 บาทจ้ะ รายการนี้พี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นซุ้มกอนะพี่นะไม่ใช่พี่เป็นอะไรนะ เป็น25 ศตวรรษพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋ารายการนี้เป็นหลวงพ่อป่านพี่เป็นพระเนื้อดินพี่เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อป่านนะพี่นะรายการนี้พี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นปิดตาเขาเรียกว่าปิดตานะปิดตาหลวงปู่โตะพี่นะคะ จัมโบ้พี่นะ500 บาทเช่นกันพี่ปลายทาง50 บาทนะถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะ พี่โทรหาหนูพี่ 0840659180 พี่500 บาทจ้ะ รายการนี้ไม่ทราบที่เช่นกันพี่นะนะคะ พี่สวยงามมากพี่นะนะคะ องค์นี้ก็500 บาทนะพี่นะหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนั่นนะเป็นพระเนื้อดินพี่โอเคนะคะพี่ขา EP นี้มีแค่นี้สนใจองค์ไหนยังไงโทรหาหนูได้นะคะพี่